ความเดินตอนที่แล้ว ผมได้ทำการขยายเพดานของบ้านใต้ดิน หลังจากนั้นก็ออกเดินทางจนจับฮิโตคังเงะมาได้ในที่สุด สุดท้ายก็พัฒนาร่างจากเนียฮีทเป็นเกากาเอ็นในที่สุด แต่โลกของผมกลับมีปัญหาทำให้โปเกมอนไม่สามารถ spawn ออกมาได้ จึงต้องเปลี่ยนไปยังโลกใบใหม่ แล้วก็ทำการเช่าห้องอยู่บนโปเกมาร์อาศัยอยู่ที่นั่น และดันมีเทพเกิดซะด้วยไอตัวใหญ่ๆนั่นแหละ ถึงแม้จะจับไม่ได้ก็ตาม เอาละถ้าทุกคนตามทันกันแล้ว ก็ไปติดตามกันต่อเลยครับผม
อาจาโมะ มันชื่ออาจาโมะ
บาจาโม อาจาโมอาจาโมโมนั่นแหละมันจะกลายเป็นทำไมมึงต้องเลือกธาตุไฟด้วยวะไอ้เหี้ยโอเคเรามาทำ quest เราต่อดีกว่า quest เราก็คือตามหาหนังฮะเพราะตอนนี้กูไม่มีกระเป๋า <laughs> ต้องการสุด
ตอนนี้มีบอลติดตัวไหม
ๆในกล่องก็มีดู
ไม่ก็ถามไว้ก่อนว่ามีบอลติดตัวไหม
ทำไมมึงจะเอาทั้งหมดเลยใช่ไหมไอ้สัตว์
อยู่อย่างเงี้ย
ไปสร้างบ้านเอาเองสิวะ
อะ
บ้านตัวเองก็มี
บ้านมึงก็ไม่ได้สร้าง <laughs> มึงก็ยึดโปเกมอนมาเหมือนกัน
อะไรกูเช่ามาต่างหากกูจ่ายค่าเช่าทุกเดือนนะเว้ย โอเคแต่ว่าตอนนี้เราเดินทางกันดีกว่า ได้พก Bellstone ปะพกมาแล้วโอเค เราไปที่เดิมที่เราจากมาดีกว่าเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับป่าพอดีเราจะได้ไปเอาของด้วย เฮ้ยเจอตัว drop หนังแล้วเจอ drop ตัว drop หนัง ได้ bottle cap อู้ดีจัง
เอาไปอัพไอวี
อีกาตัวเนี่ยมันร้องว่ากูยิงทิ้งเลยให้ตัวเหี้ยอะไรโดนเผา อ๋อมอสโครเอาตายหาไปแล้วแม่งร้องไปดีกาเลยเฮ้ย เอ๊ะเทลโลที่มันวิวัฒนาการเป็นไฟแอโร่นี่หว่า
เทโลเป็นไฟแอโร่ได้ที่ไหนไอ้สัส
เอ้าไม่ใช่เหรอ
มั่วซั่วมาก
เอ้ากูจำผิดเหรอ <laughs> อ้าวเหรอ
ไฟแอโร่มันต้องเป็นยายาโคมะ
ได้ rare candy ได้ silver bottle cap อีกแล้ว <laughs> โอเค อาบราจับ
นั่นโกบอทเท่าแคปเว้ย
เอาจับอาบราเล่นๆแล้วกันถ้าจับได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอาเอ้ยมันไม่ใช่อาบรานี่หว่ามันคือคาดาบรากระเป๋าสีส้มกระเป๋าสีส้มเราต้องการแค่4อัน
โคตรแย่เลย ถึงแม้จะ
เอ้าแล้วทำไมมีแค่3 อันนะเอ้าอันที่4อยู่ไหนอะ
อู้
นี่ผมมีเส้นใยทั้ง4อันทำไมยังมัดเธอไว้ไม่ได้ แย่จัง
เพราะว่ามึงมีแต่เส้นใยเขาไม่ได้มีเยื่อใยให้มึง
<laughs> ทาดาได้มาแล้วโว้ย แย่ได้กระเป๋ามาแล้ว
ยังไม่กล้าออกห่างหมู่บ้านไกลไอ้เหี้ย ยังไม่มีไอ้สมุดแอตลาส
ไม่หลงหรอกเพื่อน
หลงไอ้สัสหลง
<laughs> เวลาเจอนั่นน่ะเจอหอคอยสูงๆอ่ะปีนขึ้นไปให้ทีดิ
ปีนขึ้นไปแล้วก็ไป save ใช่ไหม
ไปขุด waystone ออกมาสิจะไป save เฮ้ยผมเอาโคมไฟดีกว่า
<laughs>
โคมไฟเอาไปตกแต่งหมู่บ้านเฮ้ยปล้นตู้เย็นเขาหน่อยดีกว่าตู้เย็นเขาน่าจะดี
ไม่มีหรอกกูเคยปล้นลองปล้นตู้เย็นแล้วไม่มีอะไรเลย
ไม่เอาตู้เย็นไปเลย
เดี๋ยว
เฮ้ย mirror herb คืออะไรวะ เฮ้ย jukebox เจออะไรก็เก็บให้หมดอ๋อมันอยู่แถวบ้านอยู่เลยดีกว่า
ใช่กูเลยเก็บมาหมดแล้วในกล่องมึงไง ก็มึงบอกเจออะไรให้เก็บให้หมด
เฮีย อันนี้ต้องด่าไอ้เฮียกูบอกเมื่อกี้ไอ้สัตว์แต่มึงบอกมึงเก็บหมดแล้วไอ้เชี่ยนี่ทำก่อนสั่งผมสั่งวันนี้คุณทำเมื่อวานคุณทำดีมากเยี่ยมจริง
ไม่เคยได้ยินเหรอสั่งวันนี้ต้องเสร็จเมื่อวานนักการเมืองคนหนึ่งได้กล่าวไว้
ว่าแต่ผมเอาคลิกบอลมาจากไหนวะ <laughs> ผมไปเอามาจากไหนเยอะแยะวะตอนนี้ก็ไปหาของฟาร์มมอนจับโปเกบอลจับโปเกมอนก่อน
อยากได้ redstone จัง เฮ้ย ได้ obsidian ว่ะ ไป Nether กัน
ไปทำเหี้ยแล้วอยากตายเหรอ
มันยิมไฟกับยิมดินมาหาได้แค่ใน Nether
จริงดิ
ใช่ ไม่ใช่ดินดิ ไม่ใช่ดิน เป็นยิมไฟกับยิมผี
แล้วบ้านเห็ดมันมีอะไรเนี่ย
มีเห็ด แล้วก็มีข้าวให้มึงอะ
แค่นั้นอะ
อือฮึ
กูมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวไปปัก waystone หน้ายิมก่อน
ใช่มา
โอเคเรากลับมาที่ยิมพืชแล้วก็เดินทางต่อกันดีกว่า นี่เป้าหมายง่ายๆเลยนะคือหาหนังเฮ้ย
จะไปยิม
obsidian ไม่ใช่ enchanter ต้องการ enchanter อยู่อ่ะผมกลับบ้านผมก็ลืมเก็บของเฮ้ย เชี่ยมึงอยากเกิดมึงก็เกิดกันอย่างนี้เลยเหรอวะโถ่เอ้ย กูเจอของที่มึงต้องชอบแน่ๆเลย
อะไร
เทา
ดาบคู่
tombstone ต่างหาก
อะไร tombstone นะ
<laughs>
เฮ้ย อย่ามาเป็นบอสระดับแย่ก็แย่แย่ แย่แล
ผมแย่ครับผมแย่ผมแย่ครับผมแย่ทุ่งหญ้าอย่างนี้ผมเจอไอ้กระรอกนั่นแน่ๆนี่ไงแม่งเกิดแล้วกระรอกจ๋ากระรอกที่รักแล้วก็แกะที่รักของฉัน เจอหมู่บ้านแล้วที่แม่งสวยกว่าบ้านกูอีกไอ้เหี้ยเฮ้ยเจอ waystone แล้วกลับบ้านได้แล้วโว้ยกลับบ้านได้แล้วกลับบ้านได้แล้วอ่ะนอนแม่งเลยสัส เฮ้ยไม้ spruce เราเก็บไปดีไหมเพราะว่าก็ชอบอยู่แล้วไปเดี๋ยวเราตัดต้น spruce หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะตกแต่งหมู่บ้านอยู่แล้วล่ะขอทำกระเป๋าใหญ่สักอันก็โอเคแล้วแหม หมู่บ้านนี้มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะผมว่าผมขุด waystone ไปด้วยดีกว่า double jump เฮ้ย double jump ได้จริงด้วย <laughs> โอ้ดีอ่ะเฮ้ยดีดีดี
อะไร
<laughs> double jump ไม่โคตรดีเลยโอ้เจ้าอูเจอหมู่บ้านอีกแล้ว <laughs> หนังอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนหมดอ่ะ เฮ้ยหวัดดีตัวให้หนังมันชื่อว่าเซนเทรดเออกูจำได้ละไม่กูไม่ได้จำได้ที่กูเจอมันพอดี ทำไมงูมึงทำหน้าเป็นงูแมวเซาเลยวะไอ้เหี้ย
คาเมรา
หน้าตาเบลอๆหน้าตาเบลอๆเหมือนงูไม่ได้นอนเนี่ยเฮ้ยนี่มันหมู่บ้านแล้วเนี่ยมันเท่จังเลย โอ้หมู่บ้านข้างล่างพร้อมมีหมู่บ้านลอยฟ้าโอ้เท่ว่ะที่นี่มันเฮ้ยที่นี่มันน่าอยู่มาก มีหอคอยเวทมนต์ด้วย
ย้ายที่อยู่เลย
<laughs> ไม่เราต้องพัฒนาหมู่บ้านเข้าใจป้ะเราต้องแบบทำให้หมู่บ้านเรามันดูดีไม่ใช่แบบย้ายหมู่บ้านไม่ได้
ย้าย
ว่าในป่าใหญ่อย่างนี้มันจะมีโปเกมอนอะไรวะโปเกมอนในป่าทึบแบบนี้มันคือไอ้นี่
เซอร์เนอาร์ต
เซรัสกับไอตัวหมีอะครับฟูครับฟูใช่ครับฟูไม่รู้เรื่องไม่นะไม่เฮ้ยนี่มันอะไรเดี๋ยวหมู่บ้านทะเลทรายเหรอไปเก็บของกัน
เดสตินี
อ้าวเฮ้ยใครเก็บไปแล้วไอสัตว์เฮ้ยโปเกพีระมิดตัวนี้กูไปอย่างโปเกพีระมิดอีกแล้วมันก็พีระมิดปกติเนี่ยแหละไม่รู้แต่เคยรู้จังวะ เฮ้ยยังได้ยังไงวะ ไม่น่าเชื่อ Anvil Enchant Anvil เดี๋ยว <laughs> เชื่ออะไรเดี๋ยว โอ้ยทำไมมันโห นี่มันเชี่ยอะไรเดี๋ยวหมู่บ้าน อะไรเนี่ยหมู่บ้านยิมอะไรเนี่ยกลางทะเลทรายสวยมาก ตัวเชี่ยอะไรวะนั่น เฮ้ยมันสวยมากเลยหมู่บ้านกลางทะเลทรายอันนี้เฮ้ยแมวนี่มันอ้วนนะร่างแรกโคตรน่ารักเลยนะ ร้องเมียวเมียวได้น่ารักมากพอร่างสองร้องเฮี้ยมากเลยเมียวเมียว กูจะบ้าตาย งี้ถ้าสมมติว่าเราเจอหมู่บ้านแบบโหแม่งสวยเกินมึงก็ทำซะแบบ โอ้ย
สวยทุกหมู่บ้านยกเว้นหมู่บ้านเรา
แล้วผมก็ ไอ้ไม่อันนั้นหมู่บ้านด้อยพัฒนาไงเราก็เลยต้องมามีหน้าที่พัฒนาไงเพื่อน
นี่กูเล่น Minecraft Pixelmon หรือกูเล่น Stardew
<laughs> อ๋อได้ clear bell มาเว้ยอ๋อได้ clear bell มาโคตรดีเลยเฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอว่าที่กูอยากได้แล้วกูเจอว่าที่กูอยากได้แล้ว
ตัวอะไร
ไอ้นกขนฟูฟูไง ไอ้ที่มันเป็นนกฟ้าไง
ชื่อว่าอะไร
ไอ้เชี่ยมี double jump แล้วจับน่าจะจับง่ายขึ้น ปาบอล
น่าจะนะ
ไม่โดนไอ้เหี้ย <laughs> อยู่ไหนอะมันหายไปไหนแล้วล่ะเฮ้ยนี่ไงมันเฮ้ยอ้าว อ๋อโซบูเอ้ยโหเพศผู้ ไม่เพศเมียมันต้องมาหาผมแล้วปะ มันก็ต้องมาหาผมแล้วปะ โอเคเพื่อนเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่า ไม่เป็นไรเพื่อนกูต้องจัดของก่อน
อันนี้คืออีกคลิปหนึ่งเฉยๆเหรอ
ไม่ก็คลิปเดิมมาแหละไอ้เหี้ยนี่มึงหลอนอะไรฮะ
ง่วงนิดหน่อยเมื่อคืนตื่นแต่เช้า เดี๋ยวเมื่อเช้าตื่นแต่เช้า
<laughs> เดี๋ยวกูกำลังจะพูดเดี๋ยว Trick Room นี่มีไว้ทำอะไรวะ
เปลี่ยนมิติ
แล้วมันจะได้ดียังไง
จากตัวเราจากโปเกมอนที่ช้าจะกลายเป็นเร็วจากโปเกมอนที่เร็วกลายเป็นช้า มันเป็นเอาไว้สำหรับเล่นทีมช้า
ว่าแต่พวกของตกแต่งนี่เราจะไว้ไหนดีว่ามันต้องเป็นกล่องแยกอยู่แล้วล่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปฝากไว้ที่บ้านนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ผมต้องการ
ไม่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 
นี่คือห้องเก็บเฟอร์นิเจอร์ได้เฟอร์นิเจอร์ไหนมาก็เก็บไว้ในนี้แล้วกันไหนว่าพวกของตกแต่งมันไม่ค่อยมีเลยหรือไงวะคือของตกแต่งมันรกตาใช่ไหมก็เลยแบบเอาไปไว้บ้านนู้นดีกว่า มึงมาช่วยกูดีไซน์เดี๋ยวนี้ว่าจะทำยังไงดี
ทำไมหมู่บ้านเชี่ยนี่แม่งเละขนาดนี้ไอ้สัส
คือ
มันมั่วซั่วไปหมดเลย
เด้เพื่อน <coughs> เราจะต้องมาไอ้เชี่ยลวกเนี่ยมึงเห็นฝั่งซ้ายไหมฝั่งซ้ายตรงเนี้ย เนี่ย
อ่าฮะ
ตรงเนี้ยกูว่าจะทำเป็นแม่น้ำเว้ยแบบให้น้ำมันไหลออกมาตรงนี้เป็นแบบน้ำตกลงมาเข้าใจไหม
อ่าฮะ อิว <laughs>
เฮ้ยนี่มันกบเกียน <laughs> กบเกียนเนี่ยวะแล้วก็ไอ้ตรงทางขึ้นยิมตรงเนี้ยเราจะขึ้นยิมลงขึ้นไปเว้ยไอ้กบเกียนเข้าบ้านกูไอ้เหี้ยกบเกียนเข้าบ้านกู
ไป
<laughs> กบเกียนเข้าบ้านกู <laughs> ไอ้กบเกียนกระโดดลงไปแล้วไอ้สัตว์แต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องทำอะไรนะกูลืมไปเลยเนี่ยกูต้องทำอะไรวะอย่างแรกเราต้องเคลียร์ต้นไม้ก่อนเพื่อนต้นไม้ที่กูปลูกเนี่ยแหละเคลียร์ให้หมดเลยสิ่งก่อสร้างตรงนี้ด้วยเพราะเราจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นอนุสาวรีย์ใจกลางเมืองนะครับไปเร็วทำงานได้สัตว์มึงอยู่ไหนเนี่ย สีนี้ไม่สวยอ่ะเราต้องเปลี่ยนเป็นบล็อกอันนี้ มึงทำคืนที่เดิมในนี้เลยสัตว์ไอ้เร็วเร็วเร็วชักช้าอีก Smooth stone จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราจะเปลี่ยนไปเลยดิ smooth stone เนี่ยผมไม่ชอบ slab ของ อันนี้เลยอ่ะ
ของอะไร
มันดูมันไม่สวยเลยอ่ะโหแย่ว่ะไม่เนี่ยกูอยากหรือไม่ก็เอาอันนี้ด้วยเนี่ยก็ถ้าสมมุติแบบ ถ้าเป็นเส้นข้างในอ่ะข้างในอาจจะเป็น cut sandstone ก็ได้แล้วก็เอา smooth stone ล้อมรอบ get นะ
แต่ส่วนหลักๆก็คือจะใช้เป็น cut sandstone ใช่ปะ
ก็ใช่เพราะว่า
กูเลยไปขุดทรายมาให้เพียบเลยแล้วกูก็หาทางกลับบ้านไม่เจอ
โอ้ย ไม่กูหาอะไรอยู่เนี่ยกูหาอะไรอยู่ อ๋อ ตะเกียง งั้นเราก็ต้องค้าไปนี่เว้ยอะไรวะที่ตัดอะ เครื่องตัดงั้นก็ไปเผา3อันซะคิดยังไงกับการรื้อโปเกเซ็นเตอร์วะ
ใช่
sandstone ต่างหากแล้วที่กูต้องการจะครับ
เออทำพวกรั้วอะไรพวกนี้ด้วยไหมตกแต่ง
อ๋อ มันดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ทำเป็นรั้วไม้เลยพวกนี้น่าจะสวยกว่า โอ้โห
อืม
คนละเรื่องเลยแม่งสวยเดี๋ยวผมต้องเคลียร์เส้นตรงนี้แล้วก็เคลียร์ทางงั้นเราทำทางเดินก่อนก็ได้
กูรู้วิธีที่จะต้องไม่นั่งไม่ต้องมานั่งเสียเวลาขุดทรายแล้ว
ก็แค่ใช้ท็อตเพื่อน
เออว่ะ
มึงอะไรของมึง
ไม่ตอนแรกกูจะใช้วิธีไปเล่าหินมาจากหมู่บ้านข้าง
ช่างดูฉลาด <laughs> ช่างดูฉลาดเสียเหลือเกิน <laughs> กูก็แบบ
ๆก็ไม่ต้อง <laughs> เสียเวลาขุดทรายไงไปขุดหินโดยตรงเลย
อ๋อ แล้วทำไมเจ้าไม่ใช้ท็อตล่ะเพื่อน <laughs> ไม่รู้สิกูฮาตรง <laughs> ฮาตรง <laughs> กูฮาว่ะเพื่อน
มันเอาไปเล่นกับ Trick Room ได้ดีมากเลยนะ
ไม่กูฮาเรื่องขุดบล็อกมึงอยู่
<laughs> สัตว์ไม่แค่อย่าย้ำสิ
<laughs> เพื่อนกูมีวิธีเพื่อนยังไงล่ะเพื่อนเดี๋ยวกูไปขุดบล็อกที่หมู่บ้านข้างๆเว้ยแล้วทำไมมึงไม่ใช้ท็อตอ่ะเพื่อน
เพราะว่าเราไม่มีฐานเออเราไม่มีมีสัตว์มีไอ้ที่
<laughs> มีอย่างเยอะเลยเพื่อน เอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเราสมมติเราต้องใช้อะไรเอ้ยเดี๋ยวมึงว่าจะเผาหินใช่ไหม
ใช่
แล้วหินอยู่ไหนอะ
ไม่มี
เอา <laughs> ใช่นี่ เนี่ยผมต้องมานั่งแก้บันไดใหม่หมดเลยเว้ยท่านผู้ชมเพราะว่ามันไม่สวยเว้ย
เอาไปเอาไปเอาไป
อะไร ทีนี้ก็ไปขุด
จะไปขุดหินละ
ใช่ใช่เรามีโต๊ะ enchanting table แต่กูไม่มีสมุดอ้าว จำได้ที่นี่มีสมุดอยู่เอ้ยนี่ไงสมุดได้เวลาปล้นแล้วครับ รักทุกคนนะครับแต่ขอสมุดก่อน กูอ๋อนี่ไง dark oak เพื่อนเอา dark oak ไปปลูกด้วยเฮีย <laughs> ลืมสนิทเลยเนี่ย dark oak plank ถูกแล้ว แล้วก็ bookshelf อ๋ออยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีก็ว่าอยู่ stone brick มันหายไปไหนหมด
มึงลองพิมพ์ทับ NPQ ดู
ทับ
Whoa, hey, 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 hey.
NPQ
Success Kill 46 NPC พ่อมึง ไอเชียนี่อ้าวแล้วคุณจอยอ่ะ แล้วชอปเปอร์อ่ะ
ตายเหมือนกัน
อ้าวไอ้เหี้ยดิชิบหายละ <laughs> ชิบหายแล้วคุณจอยกู
<laughs>
คุณจอยไม่นะคุณจอยคุณจอย <laughs> ไม่นะ ตายหาหมดเลย ไอ้แม่ความผิดผมแหละที่แบบว่าลืมว่าแบบเฮ้ยคุณแบบอยู่ในบทชีวิตรอดคุณใช้ command block คุณใช้ command ได้ยังไง กูก็อยากรู้อยากเห็นไงกูก็เลย NPC Q ลองกดดู เรียบร้อย คุณจอย
เนี่ยอย่างน้อยมันก็ฆ่าได้เร็วไหมล่ะ
แล้วเราต้องสูญเสียอะไรไปบ้างล่ะ
<chuckles> ทุกอย่าง <chuckles>
<laughs> ไอ้เหี้ยเจ้าของบ้านไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยกูไม่ต้องจ่ายค่าเช่าไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเจ้าของบ้านไม่อยู่ไอ้สัตว์คุณจอย
<laughs>
คุณจอย คุณจอย ไอ้เชี่ยอ้ำมันเลว
<chuckles> กูผิดอะไรกูแค่แนะนำ
ใจกลยุทธ์ยืมมือฆ่าคนมันเลวจริงๆ โอ้กา
ไม่นะ
โดนกลางอาณาเขตของข้าไปเป็นไงอารามส่งซ่อนมาร เป็นไงเลย
<laughs> ไอสัตว์นี่กูสาไปหาให้ไอ้เหี้ย
ก็ออกมาเถอะนะโอมาเถอะนะกะไรแม่มา
กะไรแม่มา ออกมาเถิดนะกะไรแม่มาทุย
ใช่มาเกะกะทางเดินกูด้วยเนี่ย เฮ้ยเอาใจวะเนี่ยอย่าลืมเอา smooth stone มาล้อมรอบให้กูล่ะ
อืมฮะ
เราจะเอา smooth stone หรือว่าเราจะเอาเป็น stone brick
ถ้ามึงจะทำเป็น smooth stone มึงก็ต้องใช้ถ่านมหาศาล
ใช้ถ่านทำไม
เผาไง
แล้วทำไมเราไม่ใช้ลาวา
เออว่ะ
ดูเหมือนจะฉลาดนะครับผมดูเหมือนจะฉลาดถ้าจะมาเสิร์ฟให้จะหน้าบ้านขนาดนี้โอเคผมจับก็ได้ คือกูไม่ได้อยากได้ quick ball พวกมึงไม่เข้าใจเหรอครับ เดี๋ยวคิดอยู่ลองเป็น stone brick ก่อนดิว่ามันจะแบบดูทางเป็นยังไง มันก็ มึงว่าไหนสวยกว่ากัน
ระหว่างอันไหนกับอันไหน เก็บไว้ในกล่องเลยแล้วกัน
อ๋อถ้าถามว่าต้องทำอะไรใช่ไหม ไปรื้อตรงนั้นทีดิไอ้พวกแคมป์นั่นน่ะพวกแคมป์อ่ะ
รื้อตรงไหน
อ๋อแล้วก็บ้านที่มึงยืนด้วยเคลียร์แม่งเลย ความจริงที่แบบว่าเป็นอะไรที่แบบจริงหมู่บ้านนี้มันเล็กมากนะหมู่บ้านเนี้ยมันไม่ได้ใหญ่เลยนะเนี่ย
ถ้าผู้ชมไม่สวยก็เรื่องของผู้ชม
เอา ไอ้เชี่ยนี่มันเหลือประตูกันเหลือเตียงไว้จริงๆด้วยไอ้เหี้ย
ก็บอกให้รื้อแค่บ้านนะ
พ่อมตาย คุณคิดว่าเราจะทำเป็นประตูอย่างนั้นหรือว่าไม่เดี๋ยวกูทำเป็นชั้นดีกว่าเดี๋ยวกูไปถอดออกได้เหรอเราต้องไปลักพาตัวไม่ใช่เราต้องไปเชื้อเชิญใช่เราต้องไปเชื้อเชิญ
ประชาชน
ใช่เราต้องไปเชื้อเชิญประชาชนให้มาอยู่ในอาณาจักรของเรา เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราจัดจำแนกอะไรก่อนดีวะง่ายๆอาหารแล้วกัน เอาละท่านผู้ชมเดี๋ยวระหว่างเรารอเพื่อนเข้าเซิร์ฟเราจะอธิบายให้นะผมว่าเราต้องทำอะไรบ้างก็อย่างแรกนะผมตอนแรกผมกะจะ เคลียร์ภูเขารอบบ้านใช่ไหมแต่รู้สึกว่ามันน่าจะวุ่นวายไปหน่อยเพราะงั้นเราก็เลยคิดว่าอ่ะเคลียร์ที่ดินของฝั่งบ้านเราดีกว่าก็คือเคลียร์ให้มันอยู่ในระดับเท่ากันแต่ว่ามันก็ยังเป็นภูเขาอยู่นะเคลียร์ล้อมรอบเนี่ยมันก็จะเป็นแผ่นดินที่แบบว่า อยู่ในที่ราบลุ่มเดียวกันเพราะงั้นหน้าที่ของกรรมกรก็คือใช้แรงงานซะไอ้สัสคือถ้าจะให้ถางไอ้ทรายตรงนี้ออกก็ได้นะจริงๆมันก็ดีเหมือนกันนะถ้าถางออกไปงั้นเดี๋ยวผมถางทรายออกไปดีกว่าไม่เห็นจะคูณให้กูเลย อ๋อมันต้องใช้เขา มันเยอะไปอ่ะมันกินลึกมากเลย สลึกเลยอะไร เอ้า มึงตีกูได้เหรอมึงกัดกูเหรอ เฮ้ยมันกัดได้เฮ้ยมันกัดกูได้
กัดได้ด้วยเหรอวะ
ก็มันก็กัดกูอยู่เนี่ยอ๋อมันไม่ได้กัดกูแต่กูหิว แค่นี้ก็โอเคละ เรียบร้อยเอาจริงตอนนี้ผมสามารถถล่มภูเขาเผากระท่อมได้เลยโอ้ยเชี่ยอะไร ไอ้เชี่ยมันลง ไอ้เชี่ยมันลงมาแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นเลยเฮียทำอะไร
เอาอาหารมาแบ่งให้ไงไม่เอา
อ๋อขอบคุณครับ
ยังไม่ได้ให้เลย
ใช่กูขอบคุณไว้ก่อน
มาดิมึงจะหนีไปไหนกูจะโยนอาหารให้
ฮะไอ้เฮียนี่มึงบอกกูว่าอย่าทำให้เฟ้อแต่โอ้โหโอ้ยขอบคุณครับโอ้ไม่ด่าแล้วไม่ด่าละเฮ้ยแร่เยอะไอ้เฮียไม่ด่าละ นี่คือการที่มึงต้อง
แหวน
ยังไงก็ได้เคลียร์รอบบ้านให้มันแบบว่าให้มันดีๆอ่ะเอา stick มาโอเค ส่วนใหญ่ก็จะเป็น amethyst เนี่ยแหละเอามาสัก2อันละกันแล้วก็ที่ขุดสักอันหนึ่ง น่าจะโอเคขึ้นนะครับ บอกตรงนะพวกจะพังอีกแล้ว ไม่พวกพังไปแล้วเดี๋ยวเราจะได้บล็อกทรายมหาศาลเพื่อมาสร้างบ้านไปเพื่อน The best เอาไว้ เนี่ย ตายเถอะ เฮ้ยไอหินตรงนี้เราเก็บไว้นะ ในทางเดินตรงเนี้ยเท่
เห็นไหม โอเค
หรือว่าผมจะสร้างรอบหมู่บ้านให้เป็นน้ำดีวะ น่าสนใจอยู่ นี่คือกูแบบว่าจะล้อมรอบเมืองด้วยน้ำนะเนี่ย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
<laughs> ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว เอ๊ะ อะไรแหลมเปรี้ยว เอ้ย
โอ้กะจิเอ้ย
เที่ยวข้าเที่ยว ไม่เหมือนไปหาหมอ หมอถามว่าคุณดื่มเหล้าไหมครับ ก็ดีนะหมอ
ก็ดีนะครับหมอ
<laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าประมาณว่าแบบเขื่อนไง มันคือเขื่อนกั้นน้ำไงท่านผู้ชม นี่ไงแบบคนนี้กูกำลังทำเขื่อนเว้ย แบบว่าน้ำมันจะได้แบบไหลลงอะไรงี้ เท่เท่ ไอเชี่ยนี่มันไม่ตัดต้นไม้ของกูจริงๆนะเนี่ยไอเชี่ยเนี่ยไอสัตว์ <laughs> คือเป็นอะไรที่ผมอยากสร้างมานานแล้วก็คือเขื่อนกั้นน้ำนะ คือเอาจริงผมชอบมากเลยนะเมืองที่มันแบบมีน้ำอะไรเงี้ย อ่าฮะ ทีนี้พอเวลาเราใส่น้ำใช่ไหมเราก็จะต้องแบบ มีความแบบว่าจุยซี่จุยซี่เชียอะไรสัตว์นั้นใช้กับอาหาร
ไอ้เหี้ยอยู่ดีแม่งมีความสดชื่นเฉย
<laughs> ก็สดชื่นจริง
ตรงไหน
ใส่เองจริงๆเหรอ
แล้วมึงจะทำยังไง
ไม่กูว่าจะคราฟไอ้นี่เว้ย
Water filler นะ
ใช่ คือกูต้องเอาดินกับ clay เนี่ยมา craft รวมกันให้ได้ hole filler ปกติ แล้วก็ hole filler ปกติเนี่ยไปใส่รวมกับน้ำ โอ้โหเชี่ยลำบากชิบ คือมันให้ทีเนี่ยมันได้ประมาณ500บล็อก ก็ประมาณนี้เปล่าวะ นี่ไง ประมาณนี้จริงด้วย เฮ้ยเพื่อน ไปเอา silk touch มาขุดดิ
รู้ได้ไงวะว่ากูมี silk touch ด้วย
แต่มึงไม่รู้ว่ามึงจะใช้ทำได้ป่ะนะ พร้อมนะ
อ่ะฮะ
เอาขุด
ตามนั้น
<laughs> โอเค โอเค ก็ต้องไปลำบากอะไรเหี้ย <laughs> จีเบยแล้ว มึงเห็นชั้น2ปะ ที่มันแบบว่าไม่มีน้ำเงี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ไปคราฟถังมาไป
เอากี่ถังอะ
เอาที่มึงแบบสบายๆ เอาสัก2ถังก็พอ
น้ำมาแล้วไงต่อ
ก็เอาไปเทยังไงก็ได้ให้มันแบบว่า มันก็ทำถูกด้วยทำงี้
ไง
อะไรนะ ก็มัน อย่างที่มึงทำก็จะเป็นประมาณว่า ก็จะเอาน้ำตรงนี้มาใช่ไหม แล้วก็วางอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยเห็นปะ มันจะเป็นแบบคลื่นน้ำลงมาอย่างเงี้ย ประมาณนี้เลย ไอ้เหี้ยคนนี้กูอุดดีกว่า อันนี้ให้เป็นแบบว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะให้เป็นน้ำรั่วดีหรือว่าจะให้เป็นแบบว่าให้มันไปเลยอะหรือว่าจะเป็นน้ำรั่วดีวะ น้ำรั่วก็ดีนะ แบบว่าออกจากตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็ลงตรงเนี้ย นี่เข้าใจป่ะท่านผู้ชม ให้มันแบบมีความรั่วๆ อะไรคือความรั่วๆวะ
ถังจริงๆถังเดียวก็พอไอ้เหี้ย
จริงๆมันก็เดี๋ยวมันก็แบบพอมันเต็มแล้วมันก็ทำคลื่นให้เองแหละ สวยว่านี่เรามาทำสะพานออกหมู่บ้านกันดีกว่า
เยี่ยม
นี่กำลังคิดอยู่ว่าทำอะไรต่อดีอะ ไม่ มึงควรจบคลิปไอ้เหี้ย เอาล่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แหละเพราะว่าผมทำบ่อน้ำเรียบร้อยแล้วต้นไม้แม่งก็ไม่คิดจะตัดสักทีมึงไม่รู้สึกมันน่าเกลียดบ้างไงไอ้เชี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยมันลอยเนี่ยมันไม่สวยมึง เชี่ยแล้วตรงนี้คือไม้ถ้ามึงตัดอย่างนั้นมันจะไม่อยากใช้ขวาน
ใช้ขวานไงไปค้าขวานแป๊บกูทำขวานหักไปแล้ว
อ้าไปแล้ว
อะไรตัดเสร็จแล้วเหรอ
เออแม่งไปอะไรเอ้ยมันไม่หมดเอ้ยมันไม่หมดมันไม่หมด นี่เราเฮ้ยขุดตัดหาพ่อมึงอะ หาพ่อมึงอะกูจะได้มาตัดหาพ่อมึงอะ หมดต้นนะเหลือไว้กูหน่อยนะเฮ้ยมัน มันขึ้นไปอีกอะ มันขึ้นไปอีกอะ เอ้ยทำไมมันขึ้นไปอีก มันขึ้นไปอีกมันก็หมดต้นนะดีเอ้ย มันขึ้นไปอีกแล้ว แหม หัวใจกูต้องสลายอะเอาล่ะท่านผู้ชมครับผมก็คลิปนี้ทำกันเพียงเท่านี้ดีกว่านี่ก็ไปไกลเหมือนกันนะ นี่ก็ทำไปเยอะเหมือนกันนะแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าไม่มี <laughs> มันที่เขาบอกไงว่าแบบว่าถ้าคุณทำวันนี้ 100% วันพรุ่งนี้คุณจะไม่มีอะไรทำเพราะงั้นถ้าผมทำวันนี้ 100% คลิปหน้าก็ไม่มีอะไรทำแล้วล่ะพูดเล่นอ่ะมีเป็นร้อยเลยแต่ว่าขี้เกียจแล้วเหนื่อยแล้วโอ้โหรอ4 ชั่วโมงตัดให้เหลือ15 ทีมันก็เก่งแล้วไอ้ห่าโอเคท่านผู้ชมก็บ๊ายบายครับถ้าคุณดูถึงตอนนี้นะ แต่ถ้าคุณดูไม่ถึงก็ไว้ ฝากขอบคุณผู้ชมในอนาคตแล้วกัน นะผู้ชมฝากถึงผู้ชมในอนาคตนะผมที่ จะเข้ามาดูคลิปเก่าๆของเราว่าเรามัน น่าสมเพชแค่ไหนซึ่งไอ้เชี่ยนั่นก็ดูมันจะลอยได้เลยมึงผีหรือเปล่าเนี่ยแม่งเฮ้ย